Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning. That's me.
อย่างที่เห็นก็คือเกม Baldi and the Education Learning That's me นะของอยู่ในเกม Baldi Basic กัน วันนี้เราจะมาเล่นกันแค่นั้นแหละ ไม่รู้เกมนี้ก็ยากอยู่พอควร
Welcome to my demo.
อันนี้เป็นเพียง demo เท่านั้นนะนั่นเนี่ย คือมันต่างจากเกมทั้งหมดตรงที่ว่ามันต้องแบบ เอาไอ้ลูกโป่งแบบนี้ไปใส่ในเครื่องอะไรไม่รู้ของมันนะ อันนี้ก็ใส่มั่วไปเลยนะเพราะมันแบบไม่มีทางถูกแน่นอน เออโกรธโกรธดิโกรธดิโกรธกูดิโกรธกูดิดูเหมือนเวอร์ชันนี้จะมีแบบลูกเล่นมาเพิ่มเยอะเลยนะ มีแบบหลอด stamina ใหม่ การเก็บหนังสือแบบ genius การที่ NPC มันมีเยอะกว่าเดิมนะ ก็คือตัวที่จะมาขัดขวางเรานั่นแหละ8 ลบ 0 6 6 6มานี่ โอเค มา 2 2 2 2อะไรอีก อะไรอีก ลูกเล่นอะไรอีก โอ้ย โอ้ยมึน กูมึน อะไร เฮ้ย โอ้ย โอ้ยครูใหญ่กู โอ้ย no ไอเด็กนั่น ไอเด็กโดดเชือก ไอเด็กโดดเชือกเหรอ ไม่นะ วิ่งเร็วจัง No why Oh fuck โยโอ้ เฮ้ยบอดี้ บอดี้มันได้รับผลกระทบว่ะ ผลกระทบจากไอ้หน้าจอบิดๆอย่างเงี้ย 0 0 0โอ้ โอ้ โอ้ย ม็อบกลับหัวไปหมด ไปไปไปผลัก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 ไปผลักไป เออ นั่นแหละ โอ้ย โอ้ย เออ ไปไปไป เออ มันช่วยได้เยอะเลยนะใน hallway ยาวๆแบบเนี้ย เวลาเราเปิดประตูเนี่ย บักไอบอลดี้มันจะได้ยินเสียงเวลาเปิดประตูแล้วมันจะรู้ว่าเราอยู่ไหนว่ามันจะมาหาเราโดยด่วนเลยแหละ อีกแล้วเหรอไม่ โหย 0 0 0 Fantastic อะไรเนี่ย อ๋อเป็นขวดที่พอเวลาเราเปิดประตู no มาดิมีกรรไกร จึ้งเรียบร้อยเรียบร้อย เยี่ยมนะ เฮ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้โอ้ โอ้ ให้เก็บของ อะไรวะ โอ้ยดันน่ะไป แม่มันก็อยู่ในห้องนั้นนี่วะ เออผลักไปเยี่ยมมากใครก็ไม่รู้ วุ่นวายเสียงน้ำ เยอะ ลืมดูว่ะอันนึงไง อย่า ชิวอย่ามาใกล้กู no ไอเด็ก โอ้ยไอเด็กชิบหายโอ้ อย่าดักหน้า ขอร้องอย่าดักหน้า นี่ไง มาแล้ว มาแล้ว no โอ้ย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  โอ้ย โอ้ยอะไรวะเนี่ยอะไรพวกเนี่ย อ้าวมันวับ โอ้ เฮ้ยโอ้ยเยี่ยมเลยนะ เออผัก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 โอ้ยเฮ้ยแดงแดงโอ้ย อะไรเนี่ยอยู่นั่นไง อย่าเล่นเพลย์ ทางออกเดียวแล้ว ทางออกเดียวแล้ว ไป ไป เฮ้ยฮะ เฮ้ย โอ้ยเชี่ยเลย Please remember No remember for me I no no.
Welcome, Baldi Basic Education and That's me.
โอเค demo style ไม่ต้องเก็บมันแล้ว ไอ้ลูกโป่งไม่ต้องเก็บ <laughs> เรามา classic style ดีกว่า เก็บสมุดเหมือนเดิมเนาะ ตอบอะไรก็ผิดวะอันเนี้ย ใครแม่งจะตอบถูกวะ โอเคจะลองเปลี่ยนสไตล์การเล่นใหม่โดยการไม่ไปทางซ้ายละ ซ้ายดีไม่เอาไปขวาร้ายดีกว่า <laughs> เพราะเราจะได้แบบ เราจะได้มาตรง hallway ยาวๆนี่ไง hallway ก็คือช่องทางเดินยาวๆอย่างนี้ โอ๊ย ไอเด็กนั่น ไม่นะ มาดิ ตราบใดที่ไอ้บอลดี้มันยังไม่ได้ยินเสียงผมเปิดประตู มันก็จะกาก มาเอาโน้ตที่3ก่อนเลย ผลัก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 ไป วู้ฮู้ไกลไปไอ้หนูโอ้ย มันได้ยินเสียง ใช่ไหม มันจะมาหากูแล้วเนี่ย มาใส่อันนี้รองเท้าคือมันจะไม่ได้ยินเสียงเวลาเราวิ่งหรือเปล่าวะไม่รู้ รองเท้าทำอะไรได้ โอเคผิด ข้อ3ยังไงก็ผิด การันตีผิด No ดันในบอดี้ไป ไอ้กาก โอ้ย มันอีกแล้ว No ไอเด็กนี่โอ้ ไม่ let's play อีกเคเรามาตรงนี้ เราก็จะมาทำ เราจะมาทำอันนี้ เราจะมาทำอันนี้ ใช่ แล้วเราก็จะไปทำอีกห้องหนึ่งตรงอีก hall ไม่ อีกห้องหนึ่งตรง hallway นี้ นั่นไง รอมันไปก่อนค่อยใช้โคล่า ไปดิ no เออ จับกู จับกู no what เกลียดไอ้สวีป แล้วพอมัน พอผมเปิดประตู มันจะได้ยินเสียง เฮ้ย คือแบบถ้าเป็นใน demo คือมันแบบจะไม่มีเวลาให้เราพักดูหน้าอย่างนี้นะ มันจะแบบให้เราเก็บลูกโป่งไปใส่เลยเว้ย ทรมานว่ะ แต่อันนี้ก็พอให้คิดหน่อยนะ คือแบบแผนคือเราจะแบบใช้โคลา2ช็อกโกแลต1ที่อยู่ในโรงอาหารไป เริ่ม แต่มีกรรไกรอยู่ โอเค ไอเด็กนั่น ไม่มีปัญหา ไป เป็นไปตามแผน เอาติด มาละ เยี่ยม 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 ไม่เยี่ยม ไม่เยี่ยมไป เราต้องไปเก็บเหรียญตรงอีก hallway หนึ่งนะตรงแถวโรงอาหาร ถ้าเราเก็บสมุดเนี่ย stamina เราจะเต็มเว้ย ดูท่าแผนน่าจะพังว่ะ เพราะไอ้โลนนี่มันตามไม่หยุดเลย ไป เข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลยเร็วเร็วเร็ว โอเค คือตอนเนี้ย baldi มันอยู่ห่างไม่ห่างเรามากเลยนะมันอยู่แบบใกล้ๆอ่ะระหว่าง hallway กับ hallway หนึ่งอ่ะแต่มัน มีเรามีกันไกล อย่างน้อยเราก็ต่อกรไอเด็กนั่นได้วะ
Welcome, Baldi Basics, Education and Learning. That's me.
ไป demo style ดีกว่า demo คือมันมีแบบ content เยอะแต่ว่าไม่ปวดหัว หน้ามึงเป็นไร เรายังจะไม่วิ่งนะ No ไอเด็กไอเด็ก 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 ออกจากห้องนี้ก่อนก่อนที่ครูใหญ่จะมาฆ่ากู No โอเค เราได้สิ่งของอำนวยชีพมา มันก็ไม่อำนวยขนาดนั้นหรอกแต่ ทำสักกัน6 6 6 6มันยากตรงที่แม่ง ก็เด็ดก็เด็ดไอ้ก็เด็ด ต้องไปหาไอ้ตู้กดน้ำที่ส่งไปเย่ มีอะไรบ้างกรรไกรสวย กรรไกรของไอ้เด็ก หัวมันมาแล้วมัน สัมผัสได้มันสัมผัส อะไรของมึง โอ้ยตัดแม่งเลยกับหนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่ง ไม่ต้องเล่นนั่นแหละแต่กูจะมา วาย <laughs> สะใจ โอเคพอเราไปเก็บสมุดตรง hallway นั้นน่ะเราจะได้เป็น6เว้ย เสียงอะไร เราจะได้สมุดเป็น6แล้วอีกหนึ่งน่าจะอยู่ตรงแถวแถวห้องที่กูถูกขังตอนกูวิ่งอ่ะ แล้วเสียงแม่งใกล้ๆไง No ไอ้ ฉัน No เลยอย่า sweep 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 อย่า sweep แถวนี้ อย่า sweep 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 แถวนี้ นั่นไง ไอ้ล่น ไอ้ล่นมันตามมา ขอบใจขอบใจเอา มันก็ผลักมันมาเหมือนเดิมนี่หว่า เอามา อย่าเป็นน้ำอย่าเป็นน้ำ บอดี้กากากนะเอาเรียบร้อยหาย หายกูจะไปโผล่เหมือนกับมันนี่หว่าอย่าให้น้ำวนไม่หมดไปก่อนเออ no อย่า เอ้าข้างหน้าก็มีสายขวาร้ายสายดีเด้อไอ้เหี้ยแม่งน้ำวนมีทุกที่ ขอบใจ ก็ เฮ้ยจุ๊บได้เร็ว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 พี่น้อง ไอ้เดรกเชียร์ 8ได้แล้ว6แล้วเอ้ย7เรื่องของ เฮ้ ไอ้กะ ล็อกเออนั่นNo running in the hall มันจะเล่นกู บัก no running จะเล่นกู No มาพร้อม ไอ้กา ไปไปไป No ขอหมอบ บอดี้ได้ไหมมันทันใหม่คือตอนโหมดเนี้ยคือมันจะแบบจะทำให้เราไม่ได้ยินเสียงบอดี้คือมันกดดันไหมอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว no ไอ้กัด ไอ้กัด มันพากูกไป พากูไป ไอ้กระจอก เออ รู้แล้วไงฮะ กูเริ่มใหม่ได้ทุกเมื่อ เดี๋ยววะ ขอบใจ ขอบใจ นี่แหละ ทางที่กูต้องออก ม็อบทุกอย่างช่วยกูไอ้บอดี้กัน เรียบร้อย ม็อบทุกอย่าง
Fun to be had in Baldi's Basics. Plus.
Yes.